คนบ่ได้เอามา โอ้ยสมัยเขาละบาทนึง เอาน้ำไหม ตั้งนี่นะ
เอาอะไรครับขวดน้ำทับก็ได้ขวดเปล่าเนี่ยขวดน้ำเนี่ย ตั้งบน
ไม่มีอะไรเจ้าเขาใส่นะ น้ำมันมีกี่ขวด น้ำแข็งอยู่นี่
เพื่อน FC คนเยอะมาก
ก็ได้นี่
เต็มเลย
เดือนเดือนไม่กินอะไรอ่ะ
กินแล้วกินข้าวกันเมื่อกี้นี่
เอาไอเดือน
อร่อยเลยน้
FC มากินข้าวเหนียวกัน ไก่ย่าง
ำไก่แล้ว
มีข้าวเหนียวมีไก่ย่าง
ซื้อแบบ
มีตับย่าง ตับย่าง นะ มีน้ำพริกหนุ่มด้วย น้ำพริกหนุ่ม
เปลือง
สวัสดีครับเพื่อน FC ดูร้านว่ายน้ำ ไปว่ายน้ำแล้วเพื่อน FC หลานอยากมองกล้องเลย น้องรายว่ายน้ำเพื่อน FC หลานเล่นน้ำ พาเพื่อน FC มาเที่ยว น้องรายหลานสาวว่ายน้ำใหญ่ชอบมาก คุณนะ เอ้ยถูกใจแล้วสู อย่าหลุดมือนะ หลุดมือไม่ได้นะ น้ำแรงมากเลย เอาสาวบอก เอาไปเพื่อน FC ทุกท่านวันนี้มาเที่ยวน้ำตก นครนายกน้ำตกอะไรนะ
แก่งสาวน้อย
แก่งสาวน้อยฮะแก่งอะไรนะ
แกงสามชั้น
แก่งสามชั้นเพื่อน FC นครนายกนี่ญาติเพื่อนพี่น้องสวัสดีค่ะน้องเบล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ชายสวัสดีเร็วเร็วเร็วพี่นิ้งสวัสดีครับ
มาเที่ยวน้ำตกกันแล้ว
ไอ้ใบ
เดี๋ยวลงให้ เอา ลงแล้วนะจัดการเลยทีนี้ไว้อย่างนั้น
ยูทูบเบอร์ต้องมารีวิวน้ำตก
ต้องให้อยู่อย่างนั้นเลย
มีคนติดตาม
คนเยอะมากนะเพื่อน FC มันเป็นวันอาทิตย์วันนี้